สวัสดีครับทุกท่านครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายของ เนื้อหาวิชาหลักรัฐศาสตร์นะครับซึ่งทุกหัวข้อที่ผมพูดมาแล้วตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นฐานของทุกวิชาเลยนะครับในคลิปสุดท้ายนี้นะครับเราจะพูดถึงความหมายของการบริหารรัฐกิจ ความหมายของการบริหารธุรกิจและ ความเหมือน รวมไปถึงความต่างระหว่างการบริหารรัฐกิจกับการบริหารธุรกิจโดยมีเนื้อหาดังนี้ครับ การบริหารรัฐกิจนะครับหรือรัฐประศาสนศาสตร์ Public Administration นะครับในหัวข้อนี้นะครับการบริหารธุรกิจก็คือการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เช่น โรงพยาบาลเป็นหน่วยงานภาครัฐวัตถุประสงค์คืออะไรครับรักษาคนไข้ ดูแลรักษาผู้ป่วยทำไงได้เขาหาย ดูแลด้านการบริการต่างๆนั่นคือเป็นความหมายว่าคุณทำไงก็ได้ให้หน่วยงานของคุณบรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้นะครับ ในหัวข้อต่อมานะครับในคลิปนี้ผมอยากให้เราเรียนรู้ถึง ความเหมือนและความต่างระหว่างการบริหารรัฐกิจกับการบริหารธุรกิจเมื่อกี้ผมพูดแล้วนะครับว่าการบริหารธุรกิจก็คือการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำงานตามโครงสร้างหน้าที่ของคุณให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นๆนะครับส่วนการบริหารธุรกิจหมายถึงการทำงานให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์กรนั้นๆวัตถุประสงค์เขาคืออะไรครับถ้าเป็นเอกชนคือกำไรนะครับกำไรมาดูตรงนี้ครับมาดูความเหมือนและความต่างจำให้ดีนะครับเหมือนสาม ต่างแปดบางทีเราคิดว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าภาครัฐคนทำงานคือข้าราชการเอกชนคนทำงานคือพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศทั่วไปแต่มันมีความเหมือนและความต่างกันดังนี้นะครับอันแรกนะครับเหมือนสามนะครับเหมือนสามเหมือนอันแรกครับการบริหารงานในลักษณะที่เป็นกระบวนการการบริหารงานที่มีลักษณะเป็นกระบวนการกระบวนการคืออะไรครับมีการแบ่งแยกอำนาจหน้าที่มีโครงสร้างชัดเจนมีผู้บริหารผู้ประสานงานผู้นำนโยบายไปปฏิบัตินี่เขาเรียกว่ามีกระบวนการทำงานที่ชัดเจนมีเหมือนกันนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานเอกชนไม่มีหน่วยงานไหนนะครับที่เปิดมาแล้วทำงานมาแล้วไม่มีโครงสร้างไม่มีอำนาจหน้าที่ใช้คนไม่เหมาะสมกับงานมันใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐสมมุตินะครับเช่นใช้วิศวะที่จบวิศวกรรมมานะครับทำงานด้านออกแบบก่อสร้างต่างๆไปรักษาคนไข้หรือกลับกันครับใช้คุณหมอมาทำถนนมันไม่สอดคล้องกันนั่นคือแสดงว่าคุณทำงานโดยไม่มีกระบวนการทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับการบริหารธุรกิจกับการบริหารธุรกิจสิ่งที่เหมือนกันสิ่งแรกคือมีการทำงานเป็นกระบวนการนะครับสิ่งที่เหมือนที่สองครับการบริหารงานมีลักษณะความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงานการบริหารงานนะครับมีลักษณะของความร่วมมือร่วมใจ ในการปฏิบัติงานเพื่อให้งานนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ง่ายๆนะครับก็คือความสามัคคีในองค์กรนั่นแหละความเหมือนที่สามครับที่เหมือนกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนนั่นก็คือนะครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนต้องปฏิบัติงานตามสภาพแวดล้อมของแต่ละองค์กรสภาพแวดล้อมก็คือสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกคำว่าสภาพแวดล้อมนะครับก็คือลักษณะของงานจำดีนะครับสภาพแวดล้อมก็คือลักษณะของงานเช่นผมพูดแล้วนะครับ ยกอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างโรงพยาบาลเนี่ยลักษณะงานคืออะไรรักษาคนไข้ก็ทำงานตามลักษณะงานที่ทำส่วนเอกชนลักษณะงานคืออะไรเช่นนะครับเอายกตัวอย่างเช่นบริษัทผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยลักษณะงานคืออะไรลักษณะคือการผลิตนำจำหน่าย เอาไปขายเพื่อหวังผลกำไรนั่นเองนะครับส่วนที่เหมือนกันก็คือลักษณะงานที่ทำในแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะมีลักษณะงานเฉพาะอย่างเป็นสภาพแวดล้อมเฉพาะอย่างเฉพาะที่เฉพาะแบบเพราะนั้นการทำงานแต่ละรูปแบบระหว่างเอกชนกับรัฐบาลเนี่ยหรือว่ารัฐกิจกับบริหารธุรกิจเนี่ยสามารถต้องปรับตามสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในองค์กรแต่ละองค์กรนะครับผมทวนให้นะครับเหมือนคือเหมือนสามอย่างนะครับอันแรกนะครับมีลักษณะงานเป็นกระบวนการก็คือมีโครงสร้างมีอำนาจหน้าที่มีการแบ่งงานกันทำอันที่สองนะครับมีความร่วมมือร่วมใจในการทำงานก็คือความสามัคคีในองค์กรนั่นเองอย่างที่สามครับปฏิบัติงานตามสภาพแวดล้อมของหน่วยงานต่างๆทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลต้องทำตามอย่างนั้นนะครับเหมือนสามทีนี้ครับมาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับต่างแปดเหมือนสามต่างแปด ผมบอกข้อสอบด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ผมพยายามพยายามเน้นคำว่าเหมือนสามและต่างแปดพวกเราจะจำแล้วก็เน้นตรงนี้ให้ให้ให้ผมด้วยนะครับมาดูความต่างครับความต่างอย่างแรกเลยนะครับ วัตถุประสงค์แน่นอนนะครับการบริหารธุรกิจก็คือการทำงานของหน่วยงานภาครัฐวัตถุประสงค์คืออะไรครับแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนจำดีนะครับวัตถุประสงค์ของหน่วยงานภาครัฐทุกที่ทุกแห่งนะครับคือเน้นที่ว่าแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการสูงสุดของประชาชนนั่นคือวัตถุประสงค์ของหน่วยงานภาครัฐหรือการบริหารธุรกิจทีนี้ครับการบริหารธุรกิจวัตถุประสงค์คืออะไรครับ ดูมือนะครับ เงินครับคือกำไรครับการขายสินค้าทุกอย่างต้องมุ่งเน้นผลกำไรถ้าหน่วยงานเอกชนหรือบริหารธุรกิจไม่เน้นกำไรก็เจ๊งเจ๊งไปนะครับโดยเฉพาะสภาพภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้ถ้าคุณขายของไม่ได้ก็เจ๊งไปขึ้นอยู่กับว่าสินค้าของคุณหรือผลิตภัณฑ์ของคุณจะติดตลาดได้หรือไม่ยกตัวอย่างเช่นนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทำไมเขาถึงติดตลาดว่ามาม่าผมไปเซเว่นผมบอกเพื่อนว่าจะไปซื้อมาม่าผมเดินออกจากเซเว่นมาผมซื้อถือยำยำมาแสดงว่าอะไรครับนั่นแสดงว่าธุรกิจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขาติดปากว่ามาม่า หรือแม้แต่กระทั่งซื้อซุปไก่สกัด ทำไมเขาชอบว่าไปซื้อแบรนด์ซึ่งมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับนั่นแสดงว่าการบริหารงานตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานเอกชนเหล่านี้หรือการประกอบธุรกิจของการบริหารธุรกิจเหล่านี้ถ้าคุณไปขายสินค้าแล้ว วัตถุประสงค์ของคุณก็คือกำไรนะครับอย่างแรกนะครับจำดีนะครับความต่างแรกคือวัตถุประสงค์ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐวัตถุประสงค์คือแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนถ้าเป็นการบริหารธุรกิจวัตถุประสงค์ก็คือกำไรนั่นเองนะครับ ความต่างที่สองครับ ความรับผิดชอบ การบริหารรัฐกิจ หรือการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ ความรับผิดชอบคือใครครับ รับผิดชอบประชาชนทำไงก็ได้ให้ประชาชน อยู่ดีกินดี แก้ปัญหาต่างเขาได้ นั่นแหละคือความรับผิดชอบของหน่วยงานภาครัฐ ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจล่ะครับ ความรับผิดชอบคืออะไร ความรับผิดชอบก็คือ ผลตอบแทนหรือการคงอยู่ขององค์กรนั้นๆ มันจะสอดคล้องกับอันที่หนึ่งนะครับของการบริหารธุรกิจคือ ถ้าคุณขายของแล้วมีกำไร องค์กรของคุณก็จะอยู่ได้ ถ้าคุณขายของแล้วไม่มีกำไร มันก็เจ๊งไป นั่นเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ หน่วยงานภาครัฐ รับผิดชอบกับประชาชน หน่วยงานเอกชน รับผิดชอบบริษัทตัวเอง รับผิดชอบองค์กรตัวเอง เห็นไหมครับ ความต่างชัดเจนนะครับ ของรัฐรับผิดชอบประชาชน ของเอกชน รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบผลิตภัณฑ์ รับผิดชอบธุรกิจตัวเองนะครับ ความต่างอันที่สามครับ ทุน ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐ ทุนคืออะไรครับ ภาษีอากร ภาษีอากรจำไว้นะครับ ท่านใดที่เสียภาษีต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปถึงเสียนะครับ แต่ว่าท่านใดไม่ถึงก็ต้องมายื่นแบบมันเป็นกฎหมาย เพราะว่าการเสียภาษีเหล่านี้นะครับ มันคือทุนในการบริหารงานของหน่วยงานภาครัฐนำภาษีของท่านเหล่านี้มาแก้ไขปัญหามาตอบสนองความต้องการของประชาชน นี่คือทุนของการบริหารงานภาครัฐนะครับ ส่วน ทุนของเอกชนมายังไงครับ มาจากเจ้าของกิจการ มาจากผู้ประกอบการ ต่างกันนะครับ ทุนของหน่วยงานภาครัฐก็มาจากเงินของประชาชน ทุนของการบริหารธุรกิจมาจากเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจนั่นเองนะครับสามแล้วนะครับ อันที่สี่ครับ การกำหนดราคาสินค้า การกำหนดราคาสินค้าของการทำงานของหน่วยงานภาครัฐไม่มีราคานะครับ การทำงานของหน่วยงานภาครัฐไม่มีราคา มีแต่ให้เปล่า เพื่อมุ่งเน้นในการแก้ปัญหาของประชาชน แต่การหน่วยงานของหน่วยงานการบริหารธุรกิจ มีการกำหนดราคาสินค้าและบริการ เพื่ออะไรครับ เพื่อการคงอยู่ขององค์กรนั้นๆ เช่น จากเดิมราคามาม่าซองละห้าบาท ทุกวันนี้ขึ้นซองละเจ็ดบาท สิบบาท น้ำตาลสมัยก่อนกิโลละสิบสองบาท ทุกวันนี้ยี่สิบสองบาท เป็นต้น นั่นคือถ้าเป็นการทำงานของหน่วยงานภาครัฐไม่มีราคา ถ้าเป็นการทำงานของการบริหารธุรกิจ มีการกำหนดราคาเพื่ออะไร เพื่อความคงอยู่ขององค์กรนั้นๆนะครับ ต่างสีแล้วนะครับ ต่างสีแล้ว ต่างที่ห้าครับ คู่แข่ง หน่วยงานภาครัฐไม่มีคู่แข่งนะครับทำงานทีมเดียว ชุดเดียว มีแต่การแบ่งอำนาจให้แต่ละกระทรวง แต่ละหน่วย แต่ละโครงสร้างต่างๆนำนโยบายไปปฏิบัติ ไม่มีคู่แข่ง รัฐบาลผูกขาดในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเลยจำให้ดีนะครับ หน่วยงานภาครัฐไม่มีคู่แข่ง เพราะว่าบริหารงานจากส่วนกลางมาเลย มีการกระจายอำนาจให้ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่นทำโดยมุ่งเน้นที่การแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนจำคำนี้ดีนะครับ ภาครัฐคือมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการต่างๆของประชาชน ส่วนนะครับ คู่แข่งของการบริหารธุรกิจมีแน่นอน คู่แข่งมาจากไหนครับ มาจากลักษณะสินค้าและบริการของคุณ เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่ายำยำไวไวเยอะแยะมากมาย ซุปไก่สกัด มีแบรนด์ มีสกอต ผงซักฟอก มีแฟบ มีแอทแทก มีบีทเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นนะครับ คู่แข่งขึ้นอยู่กับลักษณะสินค้าและบริการ ตรงนี้เป็นของ การบริหารธุรกิจนะครับถ้าเป็นการบริหารรัฐกิจไม่มีคู่แข่งเพราะว่ารัฐผูกขาดในการใช้อำนาจเพียงผู้เดียวโดยแบ่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบต่างๆนำนโยบายไปปฏิบัติเท่านั้นเน้นนะครับถ้าเป็นบริหารธุรกิจคู่แข่งคือผู้ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายกันหรือเหมือนกันนะครับเรียกว่าคู่แข่งเขียนและยกตัวอย่างมาด้วยนะครับถ้าเขียนข้อสอบที่ผมพูดแล้วไงครับจะไปซื้อมาม่าออกมาถือยำมาเฉยเลยนี่คือลักษณะของคู่แข่งนะครับต่อมาครับอันที่หกครับความต่างอันที่หกการคงอยู่แน่นอนนะครับการบริหารรัฐกิจก็คือการทำงานของหน่วยงานภาครัฐการคงอยู่ตลอดไปครับจนกว่าประเทศนั้นจะล่มสลาย มันต่างกันนะครับหน่วยงานภาครัฐจะมีนะครับการคงอยู่ก็คืออยู่จนประเทศนั้นจะแตกสลายไปล่มสลายไปนั่นคือการคงอยู่ของหน่วยงานภาครัฐถ้าเป็นการบริหารธุรกิจการคงอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรครับเงิน ผลตอบแทนที่ได้มาถ้าผลตอบแทนมา สามารถตอบสนองการทำงานของหน่วยงานเหล่านี้ได้ของเอกชนบริษัทนี้ได้การคงอยู่ก็จะอยู่ไปถ้ารายได้เพียงพอบริษัทนั้นก็ยาว ผมดูคลิปวิดีโอของพวกเราคงเคยได้ยินนะครับตาเด็กสมบูรณ์โอ้โหเหลือเชื่อนะครับธุรกิจนี้นะครับมีมาในประเทศไทยเจ็ดสิบเอ็ดปีครับทำซีอิ๊วขาวเอาถั่วเหลืองมาหมักให้มันกลายเป็นซอสขึ้นมาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเป็นอุปกรณ์ในการทำกับข้าว เนี่ยการคงอยู่ผมชี้ตรงนี้เพราะมันอยู่นานมากนับปัจจุบันนี้นะครับปีหกสี่ สองห้าหกสี่การคงอยู่ของบริษัทเด็กสมบูรณ์เจ็ดสิบเอ็ดปีนั่นแสดงว่าเขาได้รับผลตอบแทนมาอย่างมากมายทำไมเขาคงอยู่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับความต่างที่เจ็ดครับการบริหารรัฐกิจมีลักษณะเป็นระบบราชการคืออะไรครับนั่นคือมีการปฏิบัติตามคำสั่งเป็นทอดๆตามระบบราชการรัฐบาลเป็นผู้มีอำนาจออกนโยบายมาผ่านตามกระทรวงกรมต่างๆกระทรวงกรมต่างๆก็จะแยกย่อยนโยบายเหล่านั้นมาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลรับผิดชอบไปส่วนการบริหารธุรกิจทำตามนโยบายของผู้บริหารทำตามนโยบายของผู้บริหารช้าๆนะครับถ้าเป็นการบริหารธุรกิจหน่วยงานภาครัฐจะมีลักษณะการงานเป็นระบบราชการก็คือมีการทำงานตามคำสั่งมีขั้นตอนการทำงานต่างๆที่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจจะทำตามคำสั่งของผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับลักษณะมันจะต่างกันนะครับความต่างกันสุดท้ายครับการบริหารธุรกิจจะใช้จ่ายก็คือย้อนกลับไปที่ทุนนะครับจะใช้จ่ายโดยการใช้ทุนจากภาษีอากรนั่นแสดงว่าการทำงานคุณต้องให้ความสำคัญกับประชาชนที่สุดทำไงก็ได้ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับอย่างมันเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยทำไงให้ประชาชนแก้ปัญหาให้เขาได้ก็คือฉีดวัคซีนหรือการใช้ชีวิตแบบ New Normal อย่างเงี้ยนะครับเป็นนโยบายจากรัฐบาลมานั่นคือนะครับตรงนี้จะสื่อเห็นว่าการทำงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีทุนมาจากภาษีอากรเพราะฉะนั้น การทำงานของคุณต้องตอบสนองความต้องการของประชาชน ส่วนครับการทำงานของการบริหารธุรกิจใช้ทุนมาจากไหนครับ ใช้ทุนมาจากเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นคุณทำงานทำยังไงครับ ต้องทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของเจ้าของกิจการนั่นเอง ไม่ต้องไปตอบสนองประชาชนทั่วไปนะครับ ตอบสนองแค่เจ้าของกิจการ เพราะว่าคุณเป็นหน่วยงานขององค์กรบริหารธุรกิจ ต้นทุนคุณคือมาจากเจ้าของ พนักงานก็ต้องทำงานเพื่อตอบแทนเจ้าของ เมื่อกี้เราได้พูดถึงแล้วนะครับว่า ความหมายของการบริหารธุรกิจมีความหมายว่าไง ความหมายของการบริหารธุรกิจมีความหมายว่าไงนะครับ รวมไปถึงเหมือนสามต่างแปดก็คือความเหมือนและความต่างระหว่างการบริหารธุรกิจกับการบริหารธุรกิจนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พวกเราได้ทบทวนโดยการเปิดดูคลิปตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ จนถึงคลิปสุดท้าย เพราะอะไรครับ แต่ละคลิปแต่ละหัวข้อจะเป็นพื้นฐานของในแต่ละวิชาตามหัวข้อที่ผมกำหนดไว้นะครับ เช่น วิชาพรรคการเมืองการเลือกตั้ง วิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ อยากให้พวกเราได้ทบทวนย้อนดูในคลิปนะครับ แล้วก็มีข้อถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ สอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ โชค A ในการสอบนะครับคำว่าโชค A ครับ โชคดีมันน้อยไปต้อง A นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิชาต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ